สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮามาเว้าเรื่องการปลูกเตยต่อกันอีกนะคะ จากคำถามที่ว่าถ้าเฮาจะปลูกเตยใส่กระถางขนาด 10 นิ้วเฮาจะต้องใส่จักยอดจั่งสิงามพอดีนะคะ ทั้งงามทั้งสะดวกต่อการใส่นำนะคะท่านผู้ชม อันนี้เฮาจะปลูกเตยเป็นเตยประดับก็ได้ค่ะ ปลูกใส่ปลูกกินในครัวเรือนก็ได้นะคะ ใส่จักต้นจั่งพอดีนะคะ ขนาด 10 นิ้ว เท่าที่ครูหนูเพียรได้ปลูกเตยผ่านมานี่นะคะ การเอายอดเตยมาชำแล้วก็ปลูก จะใส่3ต้นเป็น3เสาค่ะท่านผู้ชมนี่จะพอดีเลย พอดีกับการหากินของรากนะคะ แล้วก็พอดีกับการทรงโต แล้วก็พอดีกับการเก็บนะคะ การเก็บใบเตยนะคะ ถ้าชิดกันเกินไปนะคะ การเก็บใบเตยก็จะเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าเฮาเก็บใบเตยเฮาจะต้องเลาะออกเป็นชิ้นๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องมีช่องว่างสำหรับที่จะแกะใบเตยนะคะ ที่นี่มาเบิ่งตัวอย่างว่าถ้าเฮาปลูกเตยหลายๆยอดมันสิเป็นผลจั่งใดมาเบิ่งกันค่ะ นี่นะคะ กระถางนี่เป็นตัวอย่างว่าปลูกหลายๆยอดแล้วมันก็จะบ่งามนะคะ มันก็จะเป็นมั่วๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ยิ่งเป็นแขนงเตยก็ยิ่งจะบ่เห็นที่ว่าจะเก็บจั่งใดจะงามตรงใดนะคะ มันจะเป็นมั่วๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าปลูก3เสาจะดีกว่านะคะ นี่เขาจะแย่งอาหารกันนะคะ แล้วก็แย่งพื้นที่ขึ้นไปข้างบนนี่ค่ะ แล้วก็จะบ่มีพื้นที่สำหรับจะเก็บจะแกะที่จะเอาไปกินเอาไปใส่ในครัวเรือนนะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชมที่ครูหนูเพียรได้ปลูกเตย เพราะว่ารากเพิ่นพันกัน แบบว่าเฮาช่ำหลายน่ะนะ ช่ำหลายลืมคิดไปว่าเวลาเอาลงปลูกเนี่ย มันรากมันจะพันกันแล้วมันจะบ่งามนะคะ มันแย่งอาหารกันนำนี่ค่ะ เตยบ่งาม เก็บไปกินก็บ่แซ่บนะคะท่านผู้ชมบ่หอมบ่เป็นที่ประทับใจนะคะ เพราะฉะนั้นกระถางนี้ก็ต้องแยกออกนะคะ ที่นี่มาเบิ่งตัวอย่างว่าถ้าเฮาบ่ใส่3เฮาใส่2มันสิเป็นจั่งใดนะคะ นี่ค่ะ มันการทรงโตมันจะบ่ค้ำกันน่ะนะ ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นว่าสามเสาเนาะ ถ้าเฮ็ดอิหยังละมีสามเสามันก็จะบ่ล่มน่ะนะ ถ้าเซไปทางนี้ต้นนี้ก็รับไว้เซไปทางนั้นต้นนั้นก็รับไว้จั่งซี้นะ มันเป็นสามเสา แต่ว่าถ้าสองเสาแบบนี้นี่มันก็ล่ม คือจั่งผู้เฒ่าเพิ่นตั้งก้อนเสาเนาะ ตั้งก้อนเสาก่อไฟสมัยโบราณ เพิ่นก็จะใส่ก้อนเสา3ก้อนนะคะ ใส่ก้อนหิน3ก้อนเพื่อรองรับก้นหม้อ ลาก้นหม้อเขาก็จะบ่ล่มน่ะนะ หลักการเดียวกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเฮาปลูกสองต้น มันก็เสียพื้นที่ถิ่มซื่อๆ กระถางขนาด 10 นิ้วเฮาสามารถจุได้สามต้นนี่พอดีพอดีเลย ถ้าพูดถึงเชิงเศรษฐกิจมันก็เสียโอกาสเสียพื้นที่ไปซื่อๆนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องเฮ็ดจั่งใด จะแก้ปัญหาจั่งใด ถ้าเฮาชำยอดเตยหลายๆยอด มันเกิดมารากของเขาก็จะพันกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เฮาจะต้องเตรียมในการที่จะปลูกเตยกระถางให้ได้สามยอด ก็คือการเตรียมตั้งแต่การชำน้ำนะคะ เฮาจะต้องชำน้ำแค่ชุดละสามยอดนะคะท่านผู้ชม ถ้าเฮาชำยอดหลายกว่าสามยอด มันจะเกิดปัญหาว่ารากของเขามันจะพันกันนะคะ อันนี้ครูหนูเพียรก็ลืมคิดไปว่าจะต้องเอาไปปลูกใส่กระถาง 10 นิ้ว แล้วก็ต้องใส่แค่สามยอด อันนี้การชำเทื่อนี้นี่ใส่ห้ายอดนะคะ ทีนี้ถ้าเฮาชำห้ายอดแบบนี้ แล้วเฮาก็อยากได้สามยอดเพื่อที่จะเอาไปปลูกต่อหนึ่งกระถาง มันก็จะเกิดการดึงนะคะท่านผู้ชมเห็นบ่คะ รากเขาจะออกมาเยอะเลยนะคะ แล้วมันจะพันกัน เฮาจะเกิดการดึง การตัดราก ทีนี้พอเฮาเอาไปปลูก มันจะเกิดปัญหาว่ายอดเตยใบเตยของเฮาเนี่ยมันก็จะเหี่ยวเฉา มันก็จะบ่งามทันทีน่ะนะ แต่ว่าถ้าเฮาเอาแค่สามยอด เอามาชำ ชำเสร็จแล้วเฮาก็ยกปึ๊บออกจากแจกัน แล้วก็เอาไปปลูกลงกระถางเลย โดยที่เฮาบ่ไปดึง บ่ได้ดึง บ่ได้ตัดนะคะ รากเขาพันกันก็ให้เขาพันอยู่จั่งซั้น เพราะว่าเขาจะอยู่กระถางเดียวกันอยู่แล้วนะ แบบนั้นนั่น เฮาจะได้ต้นเตยที่งามต่อไปเลย ปลูกแล้ว ปลูกมื้อนี้ก็งามมื้อนี้ต่อไปเลยนะคะ บ่ต้องเหี่ยว บ่ต้องเฉาค่ะ อันนี้คือเทคนิคที่ครูหนูเพียรนำมาฝากนะคะ ลองเอาวิธีการนี้ไปเฮ็ดเบิ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ